สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ Slow Life by Lee นะคะ วันนี้ก็จะมาทำ คลิปต่อจากคราวที่แล้วที่เรายังมีไก่นะคะ ไก่ที่ทำนี่ก็คือเป็นสูตรไก่เด้งนะคะ ก็จะเอาไก่เด้งตัวนี้ มาต่อยอดทำเป็น ขนมจีบนะคะ ก็มีไก่นะคะ นี่ก็เป็น เห็ดหอมนะคะ แช่น้ำแล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปเลย <coughs> ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยแครอทนะคะ แครอทหั่นเต๋าเล็กๆนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ต้นหอมนะคะ ซอย อันนี้ก็เป็นส่วนผสมทั้งหมด ถ้าใครชอบมันแก้วชอบแห้วจะใส่ลงไปก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าตัวเองไม่ได้ใส่นะคะ ก็จะมีแต่ ไก่ล้วนๆนะคะ ก็ใส่พริกไทยหน่อยนึง ใส่ซีอิ๊วเล็กน้อยนะคะ ปริมาณนี่ขึ้นอยู่กับจำนวนไก่ที่เราใช้ด้วยนะคะ ปริมาณส่วนผสม วัตถุพวกน้ำตาลอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ หมักผสมให้เข้ากันเลย นวด นวดนะคะ เนี่ยตอนหมักเนี่ยใส่แป้งข้าวโพดได้นะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าไก่ที่ตัวเองทำเป็นไก่ เด้งเนี่ยใส่แป้งข้าวโพดไปแล้วก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ <coughs> แค่นี้ค่ะ แค่นี้ก็ได้เรียบร้อย ถ้าใครชอบกุ้งใส่กุ้งลงไปได้นะคะ ใครชอบหมูก็ทำเป็นไส้หมูนะคะ แต่ว่า ลีชอบไส้ไก่นะคะ เพราะว่าหมูที่นี่มันเหม็นนะคะ ก็เลยกินเป็นไก่ปั่นแทนนะคะ ได้เสร็จเรียบร้อยละ แล้วเดี๋ยวเราก็มาห่อกัน ห่อนี่ ก็คือ จะใช้แป้งเกี๊ยวธรรมดาก็ได้ แต่อันนี้ก็คือมันเป็น แป้งแช่แข็งมานะคะ แป้งเกี๊ยวซ่านะคะ แล้วเขาก็ตัดมาเป็นกลมๆพอดีเลย ก็เลยเอามาห่อ <coughs> ขอโทษค่ะ เอามาห่อ ขนมจีบแทน ง่ายๆนะคะ ก็วาง ไส้นะคะ อยู่ตรงกลาง แล้วก็ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ จับให้มันเป็นถ้วย นะคะ แล้วก็บีบมันขึ้นมา อีกข้างหนึ่งก็ แตะๆเอานะคะ แตะให้มันขึ้นมาเป็นทรงนะคะ ก็ ตั้งลังถึงนะคะ ให้น้ำร้อนรอไว้เลย พอ ห่อเรียบร้อยก็นึ่งได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ นึ่งก็ใช้เวลานึ่งประมาณ 6-7 นาทีก็ได้แล้วนะคะ ดูนะคะ อันนี้มันเป็นแผ่นแช่แข็งมานะคะ ใครจะใช้แผ่นเกี๊ยวก็ได้ อันนี้ก็เป็นแผ่นเกี๊ยวแต่ว่ามัน เป็นสีขาวนะคะ ไม่ได้ใส่ไข่ ไม่ได้ใส่สี ก็ใส่ไส้ไว้ตรงกลาง แล้วก็ ทำให้มันเป็นถ้วยนะคะ แบบนี้ แบบนี้ แล้วบีบมันขึ้นมา มืออีกข้างหนึ่งก็จับ ให้สวยๆนะคะ มันก็จะเป็นทรงขึ้นมา ถ้าใครชอบทรงสูงๆ แล้วก็บีบให้มันกลายเป็นสูงๆนะคะ ถ้าใครชอบป้อมๆ ป้อมๆ ก็ทำให้มันเตี้ยๆ แต่เป็นคนชอบทรงสูงๆนะคะ ก็จะบีบให้มันเป็นสูงๆขึ้นมา ก็ห่อไปเรื่อยๆ จนกว่าไก่เราจะหมด นะคะ น้ำเดือดเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนห่อเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะเอาไปนึ่งนิ่ม มันจะเป็นยังไงนะคะ ห่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใครจะตกแต่งหน้าตานะคะ ตกแต่งได้นะคะ เพราะว่ายังเหลือแครอทที่ซอยไว้ นิดหน่อยนะคะ ก็ใส่แครอทตรงกลาง ใส่แครอทไว้ข้างบนนะคะ เป็นสีแดงๆดูน่าทาน ได้แล้วนะคะ อีกหนึ่งลูก แล้วเดี๋ยวเราก็นึ่งเลย ลูกสุดท้ายเล็กหน่อยนะ ก็ยังได้อยู่ ถ้าตามร้านเขาก็ลูกขนาดนี้แหละค่ะ แต่เราทานเองเราก็ต้องลูกใหญ่ๆนะคะ มันจะได้เต็มคำ แล้วก็ โรยหน้าด้วยแครอท เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ ใส่ ลงไปนึ่งได้เลย แล้วเราก็ตั้งเวลานะคะ เอาสัก 8 นาทีแล้วกันนะคะ เลขสวย แล้วหลังจาก 8 นาทีมาดูกันค่ะว่าออกมาจะเป็นยังไงนะคะ 8 นาทีผ่านไปนะคะ มาดูกันว่าสุกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ น่าทานมากเลย ปิดไฟได้เลยนะคะ ก็เอาออกจากเตานะคะ เอาอันที่มันหยิบง่ายๆ นะคะ ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็ น้ำมัน กระเทียมเจียวโรยเล็กน้อยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ขนมจีบที่เราทำเองง่ายๆนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ยังไงก็ถ้าใครต้องการให้ทำเมนูไหนนะคะ ก็รบกวนช่วยคอมเมนต์ด้านล่างด้วย ยังไงก็วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย